สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูใหม่มีเพลงสนุกๆ พร้อมกับท่าเต้นมาให้เด็กๆ ได้เต้นไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ ไหนเด็กคนไหนพร้อมแล้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมตัวลุกขึ้นยืน แล้วเราจะไปเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วันนี้ครูใหม่ก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับหน่วย ดอกไม้งามตาค่ะ เด็กๆรู้จักดอกไม้กันหรือเปล่าคะ ดอกไม้ที่เด็กๆรู้จักมีลักษณะแบบไหนบ้างคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่าถ้าเด็กๆยังไม่รู้จัก ว่าดอกไม้มีรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหน วันนี้คุณครูใหม่มีตัวอย่างภาพดอกไม้มาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูใหม่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของดอกไม้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ รูปร่างลักษณะของดอกไม้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูใหม่จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย